มาแล้วเคยคุณจะมาแล้วมาคุณเจ้าคือไพ่คุณให้ตาเอ้ยเคยคำจะมาแล้วเคยคุ้จะมาแล้วมาคุณเจ้าคือไพ่คุณรอดมาปนเจ้าไพ่คุไให้ย่งตาเอ้ยอไรเงี้ยกระทั่เจ้าแกไว้แไใ้คร้องเีตาเอ้ยเยครคจะมาแล้วเคยคุณจะมาแล้วมาคุณเจ้าคือไพ่คุณห เคยคุจะมาแล้วเคยคุณจะมาแล้วมาคุณเจ้าคือปายคุณไม่เงตาเอ้ยมาคุณเจ้าคือไม้คุณหอดมากอดเจ้าไม้คุณไม่้นั่งตาเอ้ยเดี๋ยวนี้หออดดดด มาคุณเจ้าคือไพยคุณให้น้ำตาเอ้ยมาคุณเจ้าคือไพยคุณรอดมาคุณเจ้ากันกับไพยคุณให้เลยกระไรกันกระนั้นข้าเจ้าแกไว้กันะไรไม่ปลนล้มเนี่ยน้ำตาเอ้ยน้ำดิไม่ชอบเลยยังงงอ่ะงานวันนข้ามจะมาแล้วเคยคุณจะมาแล้วมาคุณเจ้าคือไพยคุณให้เนี่ยน้ำตาเอ้ยมาคุณเจ้าคือไม้คุณรอดมากอดเจ้าคือไพย